ลุคไหนอ่ะ พี่ว่าพี่ว่าแก้วลุคไหนจะดีเอา แก้วก็เป็นลุคแบบสบายๆนะเฮ้ยสบายสบาย บ้าๆอะไรอย่างงี้ไม่มีคนถือสาดี ถ้าเราเป็นลุคแบบ เรียบร้อยไปมันก็จะโวกวากไม่ได้ไงอันนี้แหละดีแล้วเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด เปลี่ยนยังไงพ่อ นะเปลี่ยนยังไงพ่อพ่อจะเอาแบบไหน พี่ว่าแก้วจะจะเป็นยังไงดีเอา ลุคแบบไหนดี ไปโกนคิ้วออกไหม <laughs> แบบแดนกระจายโอ้เต้นไม่เป็น ไม่เป็นอ่ะเต้นไม่เป็น ได้แค่นี้กระดึบกระดึบอย่างเงี้ยไม่รู้ไปเอามาจากไหนจริงๆบอกตามตรงเลย มันมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะ เออตอนสงกรานต์ไปเที่ยวสนามหลวงคิดดูอะ ไม่สนใจใครเลย เต้นอย่างเดียว ชั่วโมงครึ่งนะไม่มีพักอะลำไยนี่ไหทองคำนี่เออเอาจี แถมยังไปอ่าน อี ดี เอ็ม ด้วยโอ้ยรถแห่อีกโอ้ แดนกระจายโอ้มันเต้นไม่เป็นอะขามันไม่ไปอะขามันแข็งอะอยากจะทำให้มันได้เหมือนกันนะ ทำไม่เป็น หรือว่าเพลงมาแล้วท่ามันจะออกไปเองเนาะ ใครเป็นมาจากท้องพ่อท้อง <laughs> โอ้ยคำนี้ได้คำนี้ต้องซื้อไว้แล้วนี่ใคร <laughs> เออใช่เนาะเออใช่ใช่ ใช่เพชรต้องเอาเพลงมาก่อนแล้วเพลงเพลงมาแล้วท่ามันจะตามไปเองแหละ <laughs> โอ้ใครจะเป็นมาจากท้องพ่อท้องแม่โอ้โอเคค่ะโอเค โอเค เต้นแรปเหรอเต้นยังไงวะแรปเขาเต้นกันยังไงวะ แก่ป่านนี้แล้วจะเต้นแรปมันจะอายเขาไหมอ่ะ ไม่ดูสังขารมันจะมีคนพูดอย่างนี้เปล่า เออไม่เจียม body อะไรอย่างนี้เปล่า ตอนนี้ก็พยายามลดให้มันผอมๆสุดๆแล้วนะมันถ้ามันอ้วนมันจะเป็นอึ่งอ่างมันก็จะขยับเขยื้อนร่างกายยากไง คำนี้ได้ใช่เลยพี่ใช่เลยโอ้ถูกใจมากชอบแบบนี้ซาดิส <laughs> เดี๋ยวก็สอบสอบสับสอบสอบสับเบ้าตาแตกมาอีก มาหัดข้างนอกกันทั้งนั้นแหละพอเพลงถูกใจลืมหมดทุกอย่างเอาจริง เอาจริงเนี่ยท่าเต้นของแก้วที่ว่ากระดึบกระดึบมันก็มาเองนั่นน่ะเออ ไม่อายด้วยเดี๋ยวนี้ไม่อายด้วย ไม่อายใครเลย เติมลิฟต์สักหน่อยมันจะไปรับหลานแล้ว อุ้ยบ่ายสองแล้วอ่ะ อืม เพชรต้องเอาเพลงมาให้ เพชรเอาเพลงมาให้หน่อย ยายอยาก StreamYard แล้วอะแต่มัน อุ้ย แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ ว้าว โอ้ เฮ้ยที่ชาร์จไปไหนอะ ว้าย โอ้ยโอ้ย โอ้ยลืมดูโหทำยังไงเนี่ย ทำยังไงอะที่ชาร์จเหลือสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยจะลงแล้วพี่จะลงแล้ว เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เพลงมันต้องโรแมนติก โอ้ยโรแมนติกไม่ได้หรอก ยายไม่ได้เลยโรแมนติก อุ้ยวิ่งชนประตู อุ้ย ถลอกเลย อยากเด่นก็ ก็อยากไปเลียนแบบคนอื่นเหรอ เต้นยังไงวะแรปนี่เต้นยังไง ว้าวว้าวเอาซับซับอุซับอุซับ ตัวตนที่แท้จริงออกมา โอ้ย จะให้เป็นบ้ากว่านี้เหรอ โอ้ยเลือดออกเลยอ่ะ จริง บอกจริงเลยนี่เลือดออกเลยอ่ะ วิ่งชนประตูเมื่อกี้วิ่งชนประตูโอ้ย นี่แหละนิสัยนิสัยที่แท้จริงแบบโก๊ะโก๊ะมากเลยอ่ะนิสัยแท้จริงเลยอ่ะ เพลงมันต้องโรแมนติกถึงๆโอ้ถ้าโรแมนติกจะให้เต้นยังไงให้เต้นยังไงโรแมนติกอะเออ เออ เออ เหรอไม่ใช่ เพชรจะให้ยายเต้นอย่างนี้เหรอ